สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่ ลานกางเต็นท์แม่สาภูฮ่อนะครับผม ทางเข้าอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับผม รถเล็กรถใหญ่มาได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศลานด้านในกันดีกว่า ตามผมมาเลยครับ พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับป้าย แม่สาภูฮ่อ นะครับ เดินตรงเข้ามาอีกนะครับ ซ้ายมือของเราจะเป็น ห้องน้ำก่อนเลย ด้านขวานี้ก็จะเป็น บ้านของ
บ้านพัก
เจ้าของนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ทุกคนเป็นบ้านไม้สุดวินเทจเลย นะ ดูคลาสสิกนะครับย้อนยุคดีนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับผม
แบบวิถีชาวบ้านไง ชาวม้ง
สอบถามกับทางร้านให้อีกทีนึงนะครับ ราคาหลักร้อย เดี๋ยวเรา เดินไปดูห้องน้ำกันครับ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่ ไม่ได้กว้างมากนะครับจำกัดจำนวนในการกางเต็นท์นะครับผม เข้ามาดูนะครับ ห้องน้ำ
โทรมาก่อนเดี๋ยวใส่เบอร์โทรให้
ห้องน้ำก็จะแยกเป็นสองฝั่งนะครับผม ก็จะมี ฝั่งนี้มีห้องน้ำสอง ห้องอาบน้ำสองนะ
สะอาดค่ะทุกคนน้ำไหลแรงดี
แต่เขาล็อกเอาไว้นะครับผมไม่สามารถเดินเข้าไปเปิดดูได้แล้วเราจะมาเปิดห้องฝั่งนี้ให้ดูนะครับผม ขออนุญาตเปิดไฟแล้ว ห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับมาดูน้ำ โอ้น้ำแรงนะครับผม เครื่องทำน้ำอุ่นใช้ได้ไหม
ใช้ได้ ปิดน้ำ
โอเค ทำน้ำอุ่นใช้ได้นะครับ น้ำตรงนี้ไม่ไหลนะครับ สุขาเป็นแบบนั่งยองๆ พลาสติกเลย
ชาวบ้านชาวม้ง สะอาดโอเค
ก๊อกนี้ไหลนะไหลแรงเนี่ย โอเค
มีที่นั่งเล่น
บริเวณนี้ครับมีศาลาจุดชมวิวให้เราด้วยนะกางเต็นท์ได้ด้วย
หมอกสวยมากเมื่อกี้คลุมแบบว่า อากาศเย็นสบายแล้วก็ดีมากกลางคืนฝนก็ตก ตกเป็นพักๆ
หมอกยังอยู่นะคุณ ขาวอยู่เลย
ดู ลานกางเต็นท์เขาประมาณนี้เลยทุกคน หมอกก็จะมาเป็นพักๆช่วงๆ
เราถ่ายทำเราไม่ใช้ไมค์นะเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาติด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่หลบแดด สามารถเข้าไปนั่ง หลบแดดทำกิจกรรมได้แล้วก็ตรงนี้เป็น รอบกองไฟ นะสามารถ จุดผิงไฟได้นะครับถ้ามาฤดูหนาวผมว่าน่าจะหนาวมากนะครับผม
อันนี้เรามาเดือนกรกฎาคม
เพราะว่าเรามา กรกฎาก็ยังอากาศหนาวนะเย็น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งพักชมวิวนะครับผม ผมเจอแล้วบุ้ง <laughs> ผมไม่กล้าเดินไปนะผม
กางเต็นท์ได้
ไม่ถูกกับบุ้ง
กางเต็นท์ได้
แล้วก็บริเวณนี้นะครับจะเป็น จุดนั่งชมวิวนะฮะ นี่ หมอกก็ยังอยู่นะครับสายแล้ว ตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน ตรงนู้นก็เป็นหมู่บ้าน
เช้าก็ถ่ายให้ดูแล้ว ตอนหมอกเยอะ
นี่ ถ้าใครอยากชม เป็นรูปภาพนะครับเข้าไปดูที่เพจของเราได้นะผมเราเก็บบรรยากาศไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนหมอกเยอะๆก็ถ่ายให้ดูอยู่
นะตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับผม ส่วนเราเลือกที่จะจอดรถนอนตรงนี้นะผมว่าตื่นมาเราเปิด หลังรถตู้ไว้นะครับชมหมอกเต็มๆเลยนะครับทุกคน
ค่ากางเต็นท์แค่150ต่อคนเจ้าของดูแลดีมากมานอนอยู่เป็นเพื่อนด้วย
นี่เลย ค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็เพียง150 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ
มีไฟฟ้า
สัตว์เลี้ยงเอาเข้าได้นะ
มีไฟฟ้าคลื่นเต็ม
ใช่แล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้นะที่สำคัญเลยมีไฟฟ้า
คลื่นโทรศัพท์เต็ม
คลื่นโทรศัพท์
แรง
แรง นะครับลานก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวพวกเราก็จะออกไปเที่ยวข้างนอกกันนะครับผม เพราะพวกเรายังอยู่เชียงใหม่อีกหลายวันเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ เดี๋ยว กดติดตามนะครับพวกเราจะไปไหนกันต่อ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย